แต่หญิงก็ตามชายก็ตามย่อมที่จะมีดีและไม่ดีคู่กันนะ ก็ลงตรงนั้น ผู้หญิงก็สามารถตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ได้ ไม่ได้เกี่ยวกันอีก ใช่ไหมลูกนั่น หญิงก็ตามชายก็ตามย่อมที่จะมีดีมีชั่วคู่กันนะ แต่เราจะไปประมาทหญิงเลยก็ไม่ได้ นั่นก็คือเพศแม่เรา เราเกิดมานี่เราก็เกิดจากผู้หญิง และก็เกิดจากผู้ชาย ถ้าไม่มีผู้ชายผู้หญิงเราก็เกิดไม่ได้ นั่นอาศัยน้ำเชื้อของทั้งสองระหว่างหญิงและชายเคี่ยวกัน เป็นน้ำมันหยดเดียว การปฏิสนธิวิญญาณเกิด เป็นจุดเป็นต้นแห่งการเกิด เราก็ต้องอาศัย เราจะไปว่าผู้หญิงไม่ดีก็ไม่ได้ ว่าผู้ชายไม่ดีก็ไม่ได้ เราเอาว่าคนดีและคนไม่ดีซะนะ คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำก็หนึ่งในจำนวนนั้น ไม่มีชาติใดเลย ไม่มีเลยว่าใครที่จะไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นผัวเป็นเมียกัน เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันนะ ในชาติใดชาติหนึ่งคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำก็ย่อมที่จะเป็นแม่ของพวกเรา เราไปดูแลสถานที่ของแม่เรานี่ เราจะได้บุญมากได้ผลานิสงส์มากขนาดไหน เอ้า เราพิจารณาดีนะ ดูนะ นี่เราพิจารณาดูนะ ชาติใดชาติหนึ่งคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำย่อมที่จะเป็นแม่ของพวกเราเนี่ย ทุกคนเลยนี่ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย แต่เราจำกันไม่ได้ กาลเวลายาวนานที่สุด เข็มทิ่มแทงลงแผ่นดินก็ถูกที่เกิดที่ตายเรา ลองคิดดู มันขนาดนั้น มันก็จำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อย่างนั้นคุณจะบอกว่าคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำไม่เคยเป็นแม่ข้าพเจ้า เป็นไปไม่ได้ ย่อมที่จะเป็นไปได้ล้านเปอร์เซ็นต์ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ตายตัวนะลูกนะ งั้นเราจึงทำหน้าที่ลูกที่ดี เท่าที่เราจะทำได้ นั่นเห็นไหมล่ะ พระอรหันต์ของลูก ใช้คำนี้ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย พ่อแม่เราก็เฉกเช่นเดียวกัน เราก็จะใช้คำว่าพระอรหันต์ของลูกก็เฉกเช่นเดียวกัน เต็มเม็ดเต็มหน่วย ถึงของท่านจะยังไม่สิ้นอาสวะ แต่ต่อไปในภายภาคหน้า พ่อกับแม่เรานั้นในชาติใดชาติหนึ่ง ท่านย่อมที่จะสิ้นอาสวะ เมื่อศีลสมาธิปัญญาครบสมบูรณ์บริบูรณ์ของมัน เราไม่สงสัยนี่ จะบอกว่าคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำไม่ใช่แม่ของพวกเรา แสดงว่าพวกเรางี่เง่า ฟังธรรมไม่เป็น ไม่รู้จักพระพุทธศาสนา แต่ใครจะอยู่ใกล้แค่นั้นเอง ไกลหรือใกล้ อ้าว พูดถึงว่าการสร้างบารมีต่อกันเนี่ยใกล้หรือไกล ถ้าอยู่ใกล้ๆ สมมติว่าใกล้กัน 500 ชาติติดๆ กันไป โอ้ นี่หนัก ระหว่างแม่กับลูก อ้าว 500 ชาติติดๆ กันไปนี่หนัก ระหว่างผัวกับเมีย 500 ชาตินี้ติดๆ กันไปนี่หนัก ระหว่างเจ้ากรรมนายเวร ค้านกันไม่ได้ นี่หลักคำสอนพระพุทธเจ้านะ นี่เราไม่ได้ไปประมาทคนนั้นคนนี้ ครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้นะ เนี่ย เราเนี่ยเคารพที่สุดก็คือธรรมก็คือวินัย ถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษา ฟังธรรมให้มันเป็นนะลูกหลานนะ บอกว่า